ผมจะขออัดตัวเองตอนวาดอีกที อย่าไปวางโทรศัพท์อยู่โต๊ะนู้นนะ โอเคครับ อ๋อเหลือช่วงนี้ท่านแล้วครับ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ อย่าไปดูกัน <laughs> ขอบคุณวิกซีลพบุรีให้ว่าครับ <laughs> ตอนนี้ผมเก็บเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแต่น้ำหนักยังไม่ได้อะเดี๋ยวนั่งเก็บไปครับ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับ <laughs> เก็บก็รวมเสร็จแล้วครับ แต่เก็บน้ำหนักอยู่ ขอบคุณวิกซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ตอนนี้เหลือ พวงกุญแจลพบุรีบ้านเราสามอันแล้วครับ เป้าโพอุ่นหนุนไปลูกติดอุ่นหนุนไปสองอันนะ มีโปสการ์ด แล้วก็ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ โปสการ์ดหนุมานตรงสระแก้ว แล้วก็ ทุ่งทานตะวันเขาจินแล เออมีพวงกุญแจนะครับคุณนา <laughs> กลัวหา <laughs> จะรถไม่เจอ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บน้ำหนักหลวงปู่ทวดครับ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนนะครับ พัก <laughs> เก็บต่อแล้ว